สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ สิบแปด เดือน สิบ ปี สองห้าหกห้า ก่อนไปรับชมรับฟังเนื้อหาข่าวสารในคลิปนี้ขอคนละ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งการกดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปรายงานข่าวโดยตรงจากประเทศอังกฤษ ยู เค โต้รุ่ง และสามารถคอมเมนต์พูดคุย ด้านล่างนี้เหมือนเช่นเดิมนะครับ ว่าทุกท่านคิดเห็นประการใดกับข่าวในคลิปนี้ ก็ถ้าเกิดช่วงนี้คลิปมันไม่ได้ปล่อยทุกวันหรือว่าพูดเสียงเบาๆไปก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื่องจาก โอ้โห ดึกแล้วนะ ถ้าเป็นเวลาที่ประเทศไทยก็น่าจะเช้าแล้ว แต่ก่อนไปฟังข่าวในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึง ช่วงนี้ผมก็จะลงรูปทาง ไอ จี นะ Instagram ของตัวเอง ArmMear สิบสี่ ไป follow กันได้นะครับ นอกจากนี้ใครอยากได้เสื้อนะฮะ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ที่ผมหยิบ จะบอกว่าหยิบไม่ได้ดิ ต้องบอกว่าจ่ายตังค์นะ โดยตรงจากช็อปของสโมสรหน้าสนาม ก็เดี๋ยว ติดตามกันเอาไว้นะครับสำหรับกิจกรรมเนาะ อาทิตย์หน้าค่อยว่ากันอีกทีนึง กดไลค์ กดติดตามกันเข้ามารัวๆเด้อพี่น้อง เนื้อหาในวันนี้ก็จะมีบทให้สัมภาษณ์ของเอริกเทนฮาก ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะ แล้วก็อัปเดตล่าสุดของคดีเมสันกรีนวูดล่าสุดก็ขึ้นศาลแล้ว ผมมาอังกฤษรอบเนี้ยทำคลิปไปก่อนหน้านี้คลิปหนึ่งใช่ไหม ก็เป็นเรื่องของกรีนวูดพาดหัวข่าวไป วันนี้ก็คิดว่าจะได้พาดหัวข่าวเรื่องอื่นกลับกลายเป็นว่ายังคงต้องเป็นเนื้อหาหลักๆของกรีนวูด รู้สึกใจหายนะ อันนี้ก็ย้ำหลายรอบแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการเรื่องของคดี ผมดูทรงแล้วรอดยากมาก เผลอๆเนี่ยปีหน้าเจ้าของเสื้อหมายเลข สิบเอ็ด อาจจะไม่ใช่กรีนวูดแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ต้องรอดูกันอีกทีนึงนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะมาที่บทให้สัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากต้นคลิป เป็นควันหลงนะครับ หลังจากจบเกมที่เปิดบ้านเสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ นิดนึง นิดนึง <laughs> ผมขอพูดถึง เรื่องของ feedback นะ แฟนบอลที่ไปนั่งดูกับผมน่ะ ส่วนใหญ่ก็จะบ่นเฟส บ่นเฟส แล้วก็บ่นกรรมการ บ่นการเข้าทำพื้นที่สุดท้ายนะครับ แล้วก็เขาอยากให้สโมสรเนี่ยลงตลาดในช่วงหน้าหนาวนะ มกราคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งโคดี้กักโป จากที่ผมลงไปซาวเสียงแฟนบอลยูไนเต็ดในสนามนะครับ หลายๆคนก็เห็นพ้องต้องกันว่าถ้าเกิดเอามาได้เนี่ยก็ควรที่จะไปเซ็นมา เอริกเทนฮากนะครับให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมว่า โดยรวมเนี่ยค่อนข้างพอใจนะ เพราะถือว่านักเตะเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ สามารถเก็บ clean sheet ได้ เล่น pressing ดี คุมเกมได้ อย่างไรก็ตามนะครับ มันควรที่จะ ยิงประตูชัยได้อะ เกือบได้จาก ลูกยิงของเฟสแล้วก็ลูกมง น่าเสียดายมากผมคิดว่าหายแล้ว ของมาคัสแรดฟอร์ด แต่โอเคก็ต้อง move on ไปรอเจอกับทีมที่ วิ่งปะทะหนัก แล้วก็วิ่งเยอะที่สุดอีกทีมหนึ่งของพรีเมียร์ลีกณเวลานี้นะครับ แล้วก็ฟอร์มการเล่นดีมากๆอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมจะได้ไปดูที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เดี๋ยวรอกลับถึงไทยก่อน จะเอาพวกภาพบรรยากาศมาฝากกัน ตอนนี้มันยังลำบากอยู่นะ ผมยังค่อนข้าง ค่อนข้างแบบว่า ไม่สามารถเอาฟุตคลิปอะมาลงในโน้ตบุ๊กได้นะครับ เกิดปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อย อัดคลิปได้อย่างเดียว เทนฮากก็บอกว่าควรต้องเก็บชัยชนะให้ได้ หลังจากเนี้ยต้องเน้นทุกนัดเลยนะ ต้องทำความเข้าใจกันตั้งแต่กองหลังไปถึงตัวรุกกองหน้า ต้องรวมกันให้เป็นหนึ่งเดียว ต้องพยายามทำให้หลายๆทีมเห็นว่า เราเป็นทีมที่ใครก็ตามไม่สามารถมาเอาชนะได้ง่ายๆ นอกจากนี้นะครับ เอริกเทนฮาก ให้สัมภาษณ์กล่าวถึงคริสเตียนเอริกเซน คือเขาอ่ะยังไม่พร้อมนะ นัดล่าสุดที่เจอกับนิวคาสเซิล เราคิดถึงเขา แต่ถึงอย่างนั้น เราก็ยังมีทีม แล้วก็ยังมีนักเตะที่พร้อมลงเล่น นักเตะขุมกำลังสำรองที่มีคุณภาพมากมาย ที่พร้อมลงมา สิ่งที่ผมอ่ะอยากจะบอกเลยคือคริสเตียนน่ะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากๆ และเขามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งกับทีมเราในตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าเขาอ่ะจะพร้อมไหมในเกมที่ต้องเจอกับสเปอร์ แต่ผมก็หวังว่าเขาอ่ะจะพร้อมลงเล่นนะ ก็สำหรับอีริกเซนนะครับไม่ได้ลงเล่นในเกมที่พบกับนิวคาสเซิลเพราะเจ้าตัวนั้นมีอาการป่วย เดี๋ยวรอดูว่าจะพร้อมลงเจอสเปอร์ไหม ถ้าเกิดลงไม่ได้น่าจะเป็นสกอตแม็กโทมิเน่นะ ที่พ้นโทษแบนมา ผมว่า ชั่วโมงเนี้ยอยากเห็นแม็กโทมิเน่จับคู่กับคาเซมิโร่ดูบ้างนะครับในเกมลีกอะ่ะ ส่วนเฟสนั่งก่อนแล้วกัน จริงๆ คนบ่นถึง เฟเดริโกเดอปาลาซานโตสเยอะแยะมากมาย ต่อไปมากันที่แดนนี่เมอร์ฟี่นะครับ อดีตนักเตะลิเวอร์พูล แสดงความเห็นว่าเอริกเทนฮากควร drop บรูโน่แฟร์นันด์บ้าง ถ้าเกิดคริสเตียนอีริกเซนสามารถลงสนามได้ ควรจะขยับอีริกเซนไปเล่นเป็น playmaker แล้วก็ลอง drop บรูโน่ไปนั่งดูเพื่อนเล่นบ้าง แล้วก็พยายามหาทางกลับสู่จุดเดิมอ่ะที่เคยเป็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยิงประตูรวมไปถึงการแอสซิสต์ ผมมองว่า มันเป็นปัญหาที่น่ากังวลเลยนะ เป็นเรื่องใหญ่มากเลยที่นักเตะอย่างบรูโน่ ไม่มีส่วนร่วมกับประตูเลย เออแต่จริงนะบรูโน่เนี่ยไม่ยิงไม่จ่ายมาก็ หลายนัดแล้วเหมือนกันนะสำหรับบรูโน่อะ ถ้าอีริคเซ่นสามารถกลับมาลงสนามได้ควรจะลองให้เขาทำหน้าที่ตรงนั้นแทนบรูโน่บ้าง เพื่อให้บรูโน่เนี่ย เป็นการกระตุ้นตัวเองแล้วก็พักร่างกาย ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าเอริกเทนฮากจะสามารถเค้นฟอร์มของกัปตันตะหนวดนะบรูโน่กลับมาได้อย่างไร พอนี้ก็ไม่มีส่วนร่วมกับประตูทั้งการจ่ายแล้วก็ รวมไปถึงการยิงประตูมาเนี่ยก็หลายนัดแล้ว โดยเฉพาะประตูเนี่ยบรูโน่นะครับ ฤดูกาลของนาลูกอม ปีสองใช่ไหม เคยยิงได้ถึงยี่สิบแปดประตูเลยอะ มากันที่ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับข่าวตลาดซื้อขายนักเตะ แรนข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำการส่งสเกลส่งแมวมองไปติดตามดูฟอร์มของลาเฟลเลอา ปีกตัวตึงของ เอ ซี มิลานนะนี่เล่นดีมากๆก็มีข่าวเหมือนกันว่าเชลซีเนี่ยอยากได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไปติดตามดูฟอร์มนะครับถึงอิตาลีเลยซึ่งตัวนักเตะนะครับเหลือสัญญากับทาง เอ ซี มิลานจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เท่านั้นแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะต่อสัญญาเลยไซมอนฟิลิปนะครับคนนี้เป็นนักข่าวสายเชลซี เทียร์กลางๆไปทางแนว gossip เปิดเผยผ่านทางกิฟมีสปอร์ต ได้รับข้อมูลว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีความต้องการนะครับอยากได้ตัวแทมมี่อับราฮัม กองหน้าของโรม่าไปร่วมทีมนะครับในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า แล้วก็มีสื่ออิตาลีอย่างแมคาโต้อันนี้ก็แนว gossip เหมือนกัน แรนข่าวไปช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาว่าเอริกเทนฮาก รู้สึกประทับใจฟอร์มการเล่นของอับราฮัมติดตามดูฟอร์มอยู่ และมีแผนที่จะดึงตัวอับราฮัมมาร่วมทีมเพื่อแก้ปัญหานะครับฝืดเคืองเรื่องของประตูอองโทนี่มาซิยาก็มีอาการบาดเจ็บบ่อยอนาคตของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็มีโอกาสสูงที่จะต้องแยกย้ายกันไปนะหลังจากจบฤดูกาลนี้มาคัตแรดฟอร์ดก็ยังฝากผีฝากไข้ไม่ได้ ดังนั้นนะครับตำแหน่งกองหน้าเป็นตำแหน่งที่ควรที่จะต้องซื้อนะ อย่างมากเลยอะ่ะ แต่ตรงๆป่ะ ถ้าเป็นกองหน้าตัวเป้านะ ชั่วโมงเนี้ยผมอยากได้ที่สุดคือวลาโฮวิช <laughs> พูดทุกคลิปเลยสาธุขอให้ปีหน้านี้มีข่าวละกันแต่สัญญาของวลาโฮวิชเหลือเยอะมากนะครับ เหลือจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ผมจำได้นะเพราะว่าไปเช็คมาล่าสุดจาก Transfer Market ต่อไปนะครับนี่เป็นสรุป interview ที่โรมาโน่นะครับไปให้ข่าวนะกับทางช่อง The United Stand เรื่องของโคดี้กักโปนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความสัมพันธ์ที่มันดีมากๆ กับเอเย่นของโคดี้กักโป เพราะมีเอเย่นนะเดียวกับเอริกเทนฮากนั่นเอง แล้วก็มี connection ติดต่อกัน ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ตัวนักเตะเนี่ยยังเคยคิดว่าตัวเองนั้นจะได้ย้ายมาอยู่แมนยูแล้วด้วยซ้ำ ซึ่งเรื่องนี้เจ้าตัวพูดเองนะ กักโปเนี่ยเขาพูดเอง ซึ่งทางโรมาโน่นะครับแสดงความเห็นส่วนตัวว่า ถ้าเกิดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการให้ดีลของโคดี้กักโปเกิดขึ้น น่าจะตลาดหน้าหนาวนี้ ถ้าเกิดแมนยูไนเต็ดต้องการจะไปเดินดีลกักโป มันน่าจะเกิดขึ้นในช่วงตลาดหน้าหนาวมกราคมนะครับ คือผมอ่ะอยากให้ซื้อเหมือนกันนะ ต่อให้บอกว่า จะเก็บงบไว้ซัมเมอร์ปีหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลุ้น top four ที่มันเข้มข้นมาก ลิเวอร์พูลหลังจากตบแมนซิตี้ได้เนี่ยผมว่ามาแล้ว สเปอร์นะครับ คนคุมก็ยังเป็นคอนเต้อยู่ ส่วนเชลซี เกรแฮมพอตเตอร์ผลงานดีมาก ไม่สะดุดเลยเห็นไหมแชมเปี้ยนลีกตอนนี้ก็มีโอกาสกลับมาเข้ารอบ ถ้าเกิดแมนยูไนเต็ดเสริมตัวในช่วงตลาดหน้าหนาวมกราคม แล้วมันได้ไปเตะแชมเปี้ยนลีกเนี่ยผมว่าคุ้มนะ มันจะเหมือนกับในกรณีปี สองพันยี่สิบ ที่เซ็นบรูโน่แฟร์นันด์เข้ามาช่วงกลางซีซั่นแล้วก็แบกพาทีมอะจบอันดับสามนั่นแหละ อาจจะเป็นในลักษณะแบบนั้นก็ได้นะครับ ในส่วนดีลของชูอัลเฟลิกนะครับ ของแอตเลติโกมาดริด สถานการณ์ระหว่างแอตมาดริดกับชูอัลเฟลิกเนี่ยค่อนข้างซับซ้อน ซึ่งทางโรมาโน่นะครับบอกว่าแอตมาดริดเนี่ยพร้อมจะเปิดรับข้อเสนอในการซื้อชูอัลเฟลิก ค่าฉีกสัญญานะครับ สามร้อยห้าสิบ ล้านยูโรเท่านั้น สามร้อยห้าสิบ ล้านยูโร ในส่วนดีลแบ็คขวานะครับโรมาโน่บอกว่ายังคงต้องการขายวาบิซาก้าอยู่ แล้วก็พยายามจะมองหาแบ็คขวาคนใหม่ เอริกเทนฮากชื่นชอบดาโลมากๆ แต่เขาก็ยังต้องการนะครับคนที่จะเข้ามาแข่งขันกับดาโลอ่ะ ส่วนทางดาโลนะครับอยากอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อ ถึงแม้จะมีความสนใจจากหลายทีมนะครับ อาทิเช่นโรม่า บาร์เซโลนารวมไปถึงเอซีมิลาน เนื้อหอมมาก อันนี้นะครับรายงานจากซามูลักเฮิร์ต ดาโลเนื้อหอมมาก แต่อยากอยู่แมนยูต่อ ส่วนเทนฮากต้องการจะขายนะครับวาบิซาก้านะ เพื่อที่จะนำเงินมาสมทบทุนซื้อแบ็คขวาคนใหม่ แบ็คขวาเป็นตำแหน่งที่มีข่าวน้อยมาก ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ รอรี่วิทเวลนะฮะผู้สื่อข่าว tier หนึ่ง สายตรงแมนยูของ The Athletic ยู เค นะครับแรนข่าวบอกว่า หลังจากที่มีการไต่สวนนะครับครั้งแรกศาลน่ะ ได้สั่งให้มีการคุมตัวเมสันกรีนวูดต่อไป จนกว่าจะถึงการไต่สวนครั้งหน้านะเนื่องจากตัวนักเตะ ได้ละเมิดข้อบังคับนะครับ จากการที่ไปติดต่อกับแฟนสาวที่ก็เป็นเหยื่อนั่นเอง เมื่อวานนี้ก็เมสันกรีนวูดนะครับ เดินทางไปขึ้นศาล เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่พาดหัวโอ้โห อึกทึกคึกโครมเลยเมื่อวานเนี้ย ผมเองก็เห็นเหมือนกันนะมีคนพูดถึงกรีนวูดเหมือนกันนะครับ กรีนวูดนะครับปรากฏตัวที่ศาล ใส่เสื้อสีขาวสวมแจ็คเก็ตสีเทาทับด้านนอก แล้วก็ผมยาวขึ้น เหมือนจะไว้หนวดด้วยนะ เจ้าตัวก็ ไม่พูดไม่จาอะไรเลยนะครับค่อนข้างเงียบเออค่อนข้างนิ่งเงียบ เดินทางไปกับพ่อแล้วก็แม่ก็หลังจากที่เขานะครับถูกพบว่า ละเมิดเงื่อนไขการประกันตัวมีการติดต่อแฟนสาวนะครับที่เป็นคู่กรณีเป็นเหยื่อทำให้ศาลนะครับตัดสินให้มีการคุมตัวทันที ข้อหาของเมสันกรีนวูดนะครับ พยายามข่มขืน เกิดขึ้นในเดือนตุลาคมปีสองห้าหกสี่ มีการทำร้ายร่างกาย ในเดือนธันวาคมปีสองห้าหกสี่ และมีการควบคุมบีบบังคับกักขังหน่วงเหนี่ยว ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับสองห้าหกหนึ่ง ในส่วนของการควบคุมบีบบังคับและกักขังหน่วงเหนี่ยว ได้มีการเข้าถึงบัญชีโซเชียลมีเดียไปขุดคุยไปขุดข้อมูลนะครับมีหน้าล่ะทำคดีกันนาน มันต้องหาข้อมูลเชิงลึกนี่เอง ปรากฏว่าไปเจอพวกหลักฐานนะ ได้มีการพยายามควบคุมเหยื่อมีการข่มขู่แล้วก็ ดูหมิ่นอีกด้วย คือเอาง่ายๆนะครับว่ากรีนวูดเนี่ยข่มขู่แล้วก็คุกคามแฟนสาวตัวเองตลอดสี่ปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ช่วง สองพันสิบแปด นะจนถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับจนเรื่องมันแดงนั่นแหละ แล้วก็อดประกันตัว ไปละเมิดเงื่อนไขไง ศาลนะครับทีแรกได้พักการพิจารณาคดีเพื่อตัดสินใจเรื่องของการประกันตัวกรีนวูดก่อนจะกลับมาคัดค้านคำร้องตัดสิน ให้คุมขังนะครับเมสันกรีนวูดจนกระทั่ง ถึงวันพิจารณาคดีครั้งต่อไป ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ก็เตรียมตัวที่ต้องขึ้นศาลอีกครั้งหนึ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับเดือนหน้า อันนี้ก็เป็นภาพสเก็ตของเมสันกรีนวูดที่ปรากฏตัวอยู่ที่ศาลนะครับผู้พิพากษา ที่เมืองแมนเชสเตอร์เมื่อวานที่ผ่านมา ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง สามารถคอมเมนต์พูดคุย ด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ พรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีคลิปหรือเปล่านะ ก่อนเกมอ่ะ ถ้าเกิดเวลาผมมีผมจะรีบทำนะครับ โอเค หมดแล้วเนื้อหาข่าวในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ